พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาพูดให้ฟัง ในหัวข้อเกี่ยวกับ ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญา ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญา จะมีความผิดฐานใดบ้าง และกรณีใดที่จะถือว่าเป็นความผิดในฐานนั้นๆ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ข้อแรกก็คือ กรณีที่จะถือว่าเป็นการลักทรัพย์ คือ ต้องเป็นการเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย ไปโดยทุจริต และกรณีที่จะถือว่าเป็นการวิ่งราวทรัพย์ คือ ต้องเป็นการเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต โดยเป็นการเอาไปต่อหน้าเจ้าของทรัพย์ ต่อมาก็คือ กรณีที่จะถือว่าเป็นการกรรโชกทรัพย์ คือ ต้องเป็นการข่มขู่เจ้าทรัพย์ให้ยอมให้หรือยอมจะให้ผู้ข่มขู่หรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยใช้กำลังทำให้บาดเจ็บ หรือโดยขู่ว่าจะทำอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของเจ้าทรัพย์ หรือของบุคคลอื่น จนเจ้าทรัพย์ยอมให้ผู้ข่มขู่หรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน ข้อต่อมาก็คือ กรณีที่จะถือว่าเป็นการรีดเอาทรัพย์ คือ ต้องเป็นการข่มขู่เจ้าทรัพย์ให้ยอมให้หรือยอมจะให้ผู้ข่มขู่หรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยขู่ว่าจะเปิดเผยความลับ ซึ่งการเปิดเผยนั้นจะทำให้เจ้าทรัพย์หรือผู้อื่นเสียหาย จนเจ้าทรัพย์ยอมให้ผู้ข่มขู่หรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน ต่อมา กรณีที่จะถือว่าเป็นการชิงทรัพย์ คือ ต้องเป็นการเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต และโดยทำให้เจ้าทรัพย์บาดเจ็บ หรือขู่ว่าจะทำให้เจ้าทรัพย์บาดเจ็บในขณะนั้น เพื่อ 1.
ให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์หรือพาทรัพย์นั้นไป 2. ให้เจ้าทรัพย์ยื่นทรัพย์ให้ 3. ให้ผู้กระทำผิดยึดเอาทรัพย์นั้นไว้ 4. ปกปิดการกระทำความผิดนั้น 5. ให้พ้นจากการจับกุม ข้อต่อมา กรณีที่จะถือว่าเป็นการปล้นทรัพย์ คือ ต้องเป็นการเอาทรัพย์ของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต และโดยทำให้เจ้าทรัพย์บาดเจ็บ หรือขู่ว่าจะทำให้เจ้าทรัพย์บาดเจ็บในขณะนั้น เพื่อ 1. ให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์หรือพาทรัพย์นั้นไป 2. ให้เจ้าทรัพย์ยื่นทรัพย์ให้ 3. ให้ผู้กระทำผิดยึดเอาทรัพย์นั้นไว้ 4. ปกปิดการกระทำความผิดนั้น 5. ให้พ้นจากการจับกุม โดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่3คนขึ้นไป กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นการร่วมกันชิงทรัพย์ตั้งแต่3คนขึ้นไป ตามกฎหมายถือว่าเป็นการปล้นทรัพย์ ต่อมากรณีที่จะถือว่าเป็นการฉ้อโกง คือ ต้องเป็นการกระทำโดยผู้กระทำมีเจตนาทุจริต หลอกลวงเจ้าทรัพย์ด้วยการแสดงข้อความที่ไม่เป็นความจริง หรือปิดบังข้อความที่ควรแจ้งให้เจ้าทรัพย์ได้ทราบ และการหลอกลวงนั้นทำให้ผู้กระทำผิดได้ทรัพย์สินไปจากเจ้าทรัพย์หรือบุคคลอื่น หรือทำให้เจ้าทรัพย์หรือบุคคลอื่นทำถอนหรือทำลายเอกสารสิทธิ์ สิ่งที่จะถือว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ตัวอย่างเช่น เช็ค ใบถอนเงิน ตั๋วเครื่องบิน หลักฐานการได้รับเงิน และสละสิทธิ์ในที่ดินมรดก แบบแจ้งการครอบครองที่ดิน สค1 นส2 โฉนดที่ดิน เป็นต้น ต่อมากรณีที่จะถือว่าเป็นการยักยอกทรัพย์ คือ ต้องเป็นการที่ผู้กระทำผิดได้ครอบครองทรัพย์ของเจ้าทรัพย์ หรือทรัพย์สินที่เจ้าทรัพย์เป็นเจ้าของร่วมกับผู้กระทำผิด ซึ่งผู้กระทำผิดได้เอาทรัพย์นั้นไว้เป็นประโยชน์ของตนหรือบุคคลอื่นโดยทุจริต ข้อต่อมาก็คือ กรณีที่จะถือว่าเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ คือต้องเป็นกรณีที่เจ้าพนักงานผู้นั้นมีหน้าที่ซื้อ ทำ จัดการ หรือรักษาทรัพย์ แล้วเอาทรัพย์นั้นไว้เป็นประโยชน์ของตนหรือบุคคลอื่นโดยทุจริต หรือโดยทุจริตยอมให้บุคคลอื่นเอาทรัพย์นั้นไป ข้อต่อมาก็คือกรณีที่จะถือว่ามีความผิดฐานรับของโจร คือ ต้องเป็นกรณีที่ผู้กระทำผิด ช่วยซ่อนเร้น ช่วยจำหน่าย ช่วยพาเอาไปเสีย ซื้อ รับจำนำ หรือรับไว้โดยประการใด ซึ่งทรัพย์ที่ได้มาโดยการกระทำความผิด ฐาน ลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ กรรโชก รีดเอาทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ ฉ้อโกง ยักยอก หรือเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ